ตลอดระยะเวลา 30 วันกับการเข้าร่วมโครงการ Get Healthy with Viriyah Health Insurance กับภารกิจพิชิตใจตัวเองในการลดน้ำหนักเพื่อสุขภาพที่ดี ผ่านการทำกิจกรรมที่หลากหลายแบบ Exclusive สำหรับผู้เข้าร่วมโครงการเท่านั้น และในที่สุดวันนี้ พวกเราทุกคนสามารถจะเอาชนะใจตัวเองได้แล้ว แต่มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะคว้ารางวัล Perfect Health Award
สวัสดีค่ะขวัญนะคะ GH72 ค่ะ ตอนนี้ก็อายุ 27 ปีนะคะ ก็ถ้าถามว่านะคะได้เข้าร่วมโครงการนี้ได้ยังไงอะค่ะค่ะขวัญมีประกันนะคะกับทางวิริยะนะคะ เป็นประกันสุขภาพค่ะ1ตัวเนาะกับทางวิริยะค่ะขวัญก็จะได้รับข่าวสารหรือข้อมูลในการอัปเดตของทางวิริยะตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook ของทางวิริยะประกันสุขภาพเนาะแล้วก็ทาง SMS รวมถึงเมลนะคะ แล้ววันหนึ่งอะค่ะขวัญก็ได้รับ SMS แล้วก็เมลนะคะ กับทางวิริยะค่ะ เพื่อเชิญให้เข้าร่วมกิจกรรมตัว Get Healthy with Viriyah Health Insurance นะคะ ในซีซั่นที่ 3 ค่ะ แล้วขวัญก็ได้เปิดดูค่ะ ตัวเนื้อหาของกิจกรรมนะคะ แล้วก็ไปสะดุดตัว keyword ตัวหนึ่งค่ะ เป็น keyword ที่เขียนไว้ว่ากินยังไงให้ผอมค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วอะค่ะขวัญมีเป้าหมายในการลดน้ำหนักอยู่แล้ว แต่ก็ไม่มีเวลาที่ได้ทำสักทีเนาะ เพราะว่าเราเป็นคนทำงานเลิกงานค่อนข้างดึกพอสมควรเนาะ เราก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้ดูแลสุขภาพเรื่องอาหารการกินเท่าไหร่เนาะ เลิกงานแล้วก็กลับมากินข้าวแล้วก็นอนอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้เรามีน้ำหนักตัวที่มากขึ้น รวมถึงว่าเราเป็นผู้หญิงที่สายปาร์ตี้สายคาเฟ่อย่างเงี้ยค่ะ ก็วันหยุดเนาะก็จะไปคาเฟ่ประจำทำให้เราแบบไปกินเค้กกินนมกินเนยกินกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อนข้างเยอะแล้วเราก็มีน้ำหนักตัวที่เพิ่มมากขึ้นในช่วงประมาณ2ปีนะคะทำให้แบบว่าคนรอบข้างก็เริ่มทักแล้วว่าทำไมช่วงนี้อ้วนจัง แล้วเราก็เลยแบบขาดความมั่นใจในการใช้ชีวิตค่ะ ก็เลยตัดสินใจในการเข้าร่วมตัวโครงการ Get Healthy Viriyah Health Insurance นะคะ ในซีซั่นที่ 3 นี้ค่ะ พอเราได้เข้าร่วมกิจกรรมใช่ไหมคะ เราก็ได้เจอกับสมาชิกเนาะเป็นพี่ๆอะค่ะทุกคนที่ได้เข้าร่วมกับโครงการตัวนี้ค่ะ เขาก็จะมา แชร์กันถามกันค่อนข้างหลากหลายเนาะไม่ว่าจะเป็นวิธีการกินแล้วก็ได้คำตอบอะค่ะดีๆจากทางแอดมินตลอดนะคะก็แอดมินจะคอยดูแลเราตลอดถามว่า 24 ชั่วโมงเลยก็เป็นไปได้เนาะเพราะว่าตื่นเช้ามาเราก็เจอละเจอแอดมิน แนะนำ การทานอาหารไม่ว่าจะเป็นอาหารมื้อเช้ากลางวันแล้วก็เย็นนะคะก็มันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความรู้เกี่ยวกับทางโภชนาการค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นจากทางคุณหมอไตรภพเนาะนักกำหนดโภชนาการนะคะซึ่งตัวนี้ค่ะ เราก็ได้รู้ว่าเราควรกินยังไงให้ผอมแล้วเราก็ได้ค่อนข้าง มีความสุขเนาะในการเข้าร่วมกิจกรรมตัวนี้ค่ะเพราะว่ามันเป็นการลดน้ำหนักโดยที่เราไม่ต้องอดอาหารแล้วเราก็ได้กินอาหารทุกมื้อ ในการลดน้ำหนักได้ออกกำลังกายแค่วันละ 20 นาทีเองค่ะ ต่อวันเนาะอาจจะออกประมาณอาทิตย์ละ3ครั้ง4ครั้งต่อวันนะคะแล้ววันหนึ่งอะค่ะผลลัพธ์ที่เราทำมาในตลอดระยะเวลา1เดือนนะคะมันก็ ปรากฏขึ้นเนาะ เราลดน้ำหนักจากการเข้าร่วมโครงการตัวนี้ค่ะ1เดือนอยู่ที่ประมาณเกือบ7โลนะคะ เป็นโครงการที่ดีมากแทบจะแบบเปลี่ยนการดำรงชีวิต เปลี่ยน มุมมองเนาะในการกินให้ความรู้ในการทานอาหารค่ะในการใช้ชีวิตยังไงให้เรามีสุขภาพดีแล้วก็มี น้ำหนักที่ไม่ได้มากขนาดนั้นเนาะมีน้ำหนักตามเกณฑ์นะคะ ก็จริงๆเราก็อยากจะขอบคุณทางวิริยะนะคะที่จัดโครงการดีๆแบบนี้เนาะให้ทางวิริยะจัดโครงการแบบนี้มาหลายๆโครงการเลยแล้วก็อยากจะมี โอกาสค่ะได้เข้าร่วมกับกิจกรรมของทางวิริยะนะคะทุกตัวเลยขอบคุณแอดมินนะคะที่คอยดูแล 24 ชั่วโมงนะคะในการกินอาหารและให้คำแนะนำนะคะเรื่องของการลดน้ำหนักและโภชนาการนะคะ ค่ะก็ ยังไงแล้วเนาะตัวโครงการตัวนี้ค่ะขวัญก็อยากจะเชิญชวนค่ะให้ทุกท่านเนาะได้ลองเปิดใจแล้วก็เข้าร่วมโครงการนี้กันนะคะค่ะขอบคุณค่ะ